พี่น้องโก๊ะดูถั่วที่เราปลูกไว้สิแห้งหมดเลย
ใช่
ASMR ครั้งที่แล้วเราทำภูเขางั้นครั้งนี้เรามาทำทะเลกันไหมครับ
ดีครับพี่แอม
ไปทำกัน
ไป
ตักดิน ไอ้ชอบ
เจ้าโชคไม่หลบตายโดนซะเลย
มาทำไมไอ้ชอบ
ลบ เฮ้ยโชคมาป่วน
ชื่อ โอ้ช่วยชีวิตจระเข้ก่อน เฮ้เลย โอ้ ตุ่ม
ไอโชค
ไป
ชึบ โชคมองหนู ชึบ เพียมตักมือเดียว แอมตักช้ามาเดี๋ยวเราก็ตักให้
อ่ะ วุ้น เงี้ยนั่นเองนั่นเอง โอ้ยไปไม่ได้หนักเกิน เทเลย แล้วพี่แอมดันลงดีกว่าครับน้องโก้มันเกะกะกัน
โอเคครับ
อันนี้ลงไปก่อน
อุ้ย เดินจมูกไอโชค นี่ ทรายกองเลย
หนัก
ไอโชคมาช่วยขุดหน่อยสิ เล่นทรายอยู่นั่นเลย
ไปแล้ว นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เป็นรูปเป็นร่างยังไงอ่ะพี่แอม
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ ตรงนี้ก็เป็นชายหาด
อ๋อ ทำไม ถ้าทำเป็นแบนตรงนี้เป็นเขาเยเที่ยง
เขาเยเที่ยง เราเคยทำแล้วใช่หรือเปล่า
ยัง เคยทำแต่ทะเลตอนนั้น อ้อ ฮัลโหล เหนื่อย
มาขึ้นมาอีก ขึ้นมาเทเลย นี่ชายหาดของเรา เติมน้ำเลยครับน้องโก๊ะ
เปิดน้ำ สงสัยจะได้เล่นน้ำที่โคลน
เป็นรูเลยอ่ะ โอ้โอ ว้าว
อันนี้แหละตอนไปเล่นทะเลตอนนั้นเข็มขัดหายไปอันนึง โอ้ มานี่สิ ใส่เข้าไปใส่รถโม้ปูนโอ้ แล้วก็ ฟัน ฟันฟันฟัน ตีตี ตี ตี
ไอ้ตัว เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหน ดูสิ น้ำหายไปหมดเลย
โอ้โหน้องโก๊ใส่ชูชีพทำไมมันไม่จมหรอกน้ำแค่นี้เอง
ทิวทะเลไงพี่แอม
อ๋อ นี่พี่แอมมีเป็ดด้วย
ว้าว
แบบโอ้เป็ดขึ้นไปแล้ว อุ้ย
พี่แอมพี่แอมเดี๋ยว
อะไรครับ
เตรียม
เฮ้ย เอาไปเอ๊ะ เอฟเอ้ย เว็บเอ้ย นี่เป็นเกาะ และตอนนี้ก็จะเป็นวงเวียนเป็ด น้ำไม่เห็นเลยเฮ้ย คางคกเฮ้ยหรืออะไร คางคก หรือเปล่าไปช่วยน้องขึ้นมาเร็ว น้องอยาก
พี่แอมลูกโกไม่กล้าพี่แอมไปเลยไหม
พี่ก็ไม่กล้านะ
ไปจับน้องออกจากรังมด
อีมันแกละ อุ้ยเฮ้ย ไม่กล้าเอ้ย
จับเลยอุ้มเอาเลยลูก
ไม่เอามันจะกระลึนอ่ะ
เร็วๆมดกัดสงสาร
จะกระลึนอ่ะ ไม่ขึ้นทางนี้ล่ะ อีมันนิ่มมาก ไม่เอาไม่เอา ว่าตรงไหน
ทางนี้
ทำน้ำวนหน่อย น้ำอึ่งน้ำอึ่ง น้ำอึ่ง ใบติดใบติด น้องกำลังมุดทราย มุดทรายน้องมุดทรายเก่งมาก
ว้าว ได้ทั้งตัวแล้ว พี่แอมหลบมันก็จะทำขึ้นทะเล
โอเคโอเค โอ้คลื่นทะเล ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ
<laughs> ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไป
ทะเลของเรา นี่น้องเป็ดอยากอาบทราย
น้องอยาก โอ้ยดูตัวนั้นสิทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยน้องหายไปแล้ว
หายตัว
โอ้หายตัวฮ่า แมบ เย้น้องกลับมาแล้ว
แตวตะกะแตว
นี่น้องกลับมาแล้วแกวกแก้วก
อู แกวก
แกว
แกวก
ก
ฮ่าสบายเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย